สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะเรียนใน lesson 16 นะคะ lesson 16 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ in on under นะคะ in on under อันนี้มันจะอยู่ในบทหมวดใหญ่ของใน the place ก็คือสถานที่นะคะ in on under นะคะ ก็คือคำบุพบทครูคำบุพบทคืออะไรนะคะคำบุพบทก็คือเป็นคำที่ใช้บอกตำแหน่งแห่งที่นะคะ ก็อย่างคำว่า in ก็คือข้างใน on ก็คือข้างบนนะคะ under ก็คือข้างใต้นะคะ คือเวลาเราพูดประโยคนะคะ เราก็จะเจอการบอกตำแหน่งแห่งตำแหน่งต่างๆของสิ่งของต่างๆ เวลาเราใช้อธิบายนะคะ เราก็จะได้บอกตำแหน่งของสิ่งของนั้นได้ คือเราที่เราเรียนผ่านมาเราจะเป็นการระบุลักษณะ ระบุสีใช่ไหมคะ ระบุสีประมาณนี้นะคะ แล้วคือบทนี้เราก็จะเรียนเจาะลึกเข้ามาอีกนะคะ ก็เป็นการเรียนการใช้คำบุพบท in on under นะคะ นักเรียนพร้อมยัง ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะ นักเรียนคะ เปิดมาถึงหน้า 115 บทนี้ก็จะเป็นบทใหญ่เลยบทที่ 6 นะคะ ก็เป็นเกี่ยวเรื่อง my place นะคะ ก็คือเป็นการบอกตำแหน่งสถานที่ต่างๆ ว่าอยู่ตรงไหนของใช้อยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลย เรามาดู lesson 16 นะคะ ที่ครูบอกไปไว้แล้วเมื่อต้นคลิปก็คือเรื่อง in on under นะคะ ก็เป็นการใช้คำบุพบทนะคะ in on under คือคำบุพบท เพื่อบอกตำแหน่งนะคะของสิ่งต่างๆ แล้วก็จะมีการใช้ is ใช้ are ประกอบในประโยคนะคะ นักเรียนดูกิจกรรมนำสู่การเรียน ครูบอกแล้วนะคะว่า in แปลว่าข้างใน on แปลว่าข้างบน under นะคะ แปลว่าข้างใต้เดี๋ยวครูเขียน in นะคะ แปลว่าข้างใน on แปลว่าข้างบน under แปลว่าใต้ เราจะเรียนคำบุพบท3คำใหญ่ๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนขึ้นเป็นพี่ป.3 ป.4 ป.5 เนี่ย ก็จะมีคำบุพบทอีกเยอะนะคะ แต่ว่าเรียนกับครูเนี่ยเอาแค่3คำไปก่อนนะคะ อันนี้เรียนมาดูข้อ1 ข้อ1เขาบอก a bird is จุดๆ the car a bird มันอยู่ตรงไหนนะคะของรถ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ข้างบนฉะนั้นใช้ on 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 นะคะ ต่อมาข้อ2 a cat is จุดๆ the table a cat แมวมันอยู่ตรงไหนของ table คะ อยู่ใต้นะคะ อยู่ใต้ฉันใช้ under ต่อมาข้อ3 ข้อ3 a crocodile crocodile ก็คือจระเข้ is จุด the box อยู่ตรงไหนของ box คะ อยู่ในกล่องใช่ไหมก็ใช้ in ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 a toothbrush is จุด the hat toothbrush ก็คือแปรงสีฟันอยู่ตรงไหนของหมวกคะ อยู่ข้างบนนะคะ ก็ใช้ on โอเค เสร็จแล้วเรียนเปิดหน้าต่อไป อันนี้ก็จะเป็นฟังและพูดบทสนทนา เล่นดู อันแรก เขาบอกว่า a monkey is in the tree เขาบอกว่าลิงอยู่บนต้นไม้ ต่อไป a crocodile is under the tree เขาบอกว่าจระเข้อยู่ใต้นะคะ ต้นไม้ ต่อมาข้อ 3 Oh no you are on the dog อันนี้เขาบอกว่า โอ้ไม่นะ คุณอยู่บนตัวสุนัขก็คือ <laughs> ไปเหยียบมันแล้วนะคะอันนี้ เสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้านี้เป็นการฝึกพูดเหมือนกันนะคะ และเรียนมาดูคนนี้ลิซ่าบอกว่า two toothbrushes are in the hat เขาบอกว่ามีแปรงสีฟัน two ก็คือ 2 อันนะ 2 อันไม่ใช้ is นะ 2 อันใช้ are นะคะ 2 อันขึ้นไปใช้ are are in the hat ก็คืออยู่ในหมวกนะคะ ต่อไป five rulers are under the chair เขาบอกว่า five ruler ก็คือไม้บรรทัด 5 อันอยู่ under อยู่ใต้อะไรคะ chair เก้าอี้นะคะ ต่อมา ทอมบอก two cats are on the table เขาบอก two cat แมว 2 ตัว are นะคะ On the table ก็คืออยู่บนโต๊ะนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นหน้าที่แล้วเนี่ยเขาใช้ is ใช่ไหมคะ เป็นแค่ เอกพจน์เนาะ เป็นสัตว์ตัวเดียว เป็นสิ่งเดียวของอันเดียวใช้ is แต่หน้าเนี้ย มันใช้ are แล้ว เพราะว่าของที่เขาพูดอะมัน2ชิ้นขึ้นไปนะคะ ใช้ are นักเรียนเปิดหน้าต่อไป หน้านี้ก็คือ Fun with the alphabet นะคะว่าเป็นหมวดตัว Q ตัว Q ก็คือ Queen พระราชินี กับอันนี้นะคะ quack quack อันนี้จะเป็นเสียงของเป็ดใช่ไหม เป็ดเมืองนอกมันจะออก quack quack แต่เป็ดของไทยเรากาบกาบนะคะ นักเรียนไม่ต้องแปลกใจว่า เอ้ยทำไมครูบอกเป็ดมัน quack quack คือเป็ดเมืองนอกนักเรียนเมืองนอกเขาออก quack quack แต่ของเรามันกาบกาบนะคะ ต่อมาตัว R ตัว R ก็มี rabbit rabbit นะคะ กระต่าย ribbon ก็คือโบนะคะ rice ก็คือข้าว ได้เปิดหน้าต่อไป หน้า 120 นะคะ หน้า 120 เขาบอกว่าเขียนคำข้อหนึ่งนะ เขียนคำบุพบทที่มีความหมายตรงกับภาพนะคะ อันนี้นกแก้วอยู่ใต้เก้าอี้นะคะ อยู่ใต้เก้าอี้ เราก็จะเขียนว่า อันใต้ก็คือ under นะคะ U N D E R ต่อมาข้อ2 ข้อ 2 นกแก้วอยู่บนรถนะคะ หลังคารถ เราก็จะใช้คำว่า on O N ต่อมานกแก้วอยู่ในตะกร้า ในตะกร้าเราใช้คำว่า in I N นะคะ เสร็จแล้วข้อ2นักเรียนมาดูเขาบอกจับคู่ภาพกับประโยคที่สัมพันธ์กันนะคะ ก็เขามีประโยคให้อยู่ฝั่งทาง ขวามือนักเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะพานักเรียนอ่านโจทย์ แล้วดู ว่าอันไหนที่มันจะคู่กับประโยคแต่ละข้อนะคะ มาดูประโยคแรก The ants are under the table เขาบอกว่าเหล่าพวกมดเนี่ยหลายตัวด้วยนะคะ อยู่ under ใต้โต๊ะ มาดูมดอยู่ใต้โต๊ะนะคะ ข้อ 2 ต่อมา The boy is on the ball นะคะ The boy is on the ball เด็กผู้ชายนะคะ อยู่บนลูกบอล ข้อ 1 เลย ต่อมานะคะ The rat is under the cow หนูอยู่ใต้วัวนะคะ หนูอยู่ใต้วัวข้อ 4 ต่อมา The toothbrush The toothbrush is on the hat แปรงสีฟันอยู่บนหมวกนะคะ ภาพที่ 5 ข้อสุดท้าย The crocodile is in the box นะคะ ก็คือจระเข้นะคะ อยู่ในกล่องข้อ 3ง่ายมาก นักเรียนเสร็จแล้วเปิดไปหน้า 121 เลย หน้า 121 ข้อ 1 เขาบอกว่าดูภาพแล้วเติมคำบุพบทให้ถูกต้องนะคะนักเรียนดูข้อ 1 A refrigerator is จุด the kitchen ตู้เย็นมันทำไมคะ อยู่ตรงไหนของในครัว kitchen คือครัว ก็คือตู้เย็นมันอยู่ในครัว ข้างในครัวนะคะ ก็คือใช้ in I N ต่อไปข้อ 2 A cat is จุด the chair แมวมันอยู่ตรงไหนของเก้าอี้นะคะ ดูอยู่ตรงไหนคะ under นะคะ อยู่ใต้เก้าอี้ U N D E R ต่อไปข้อ 3 Three kites นะคะอ๋อโทษทีนักเรียนไม่ใช่ kites three ถูกแล้วนักเรียน โอ้ครูก็มองเป็นคิดว่าลูกแมวคิตตี้นะคะ Three kites are จุดจุด the table kite ที่แปลว่าว่าวแต่ kite เติม s ก็คือมีว่าวหลายอัน ซึ่งในที่นี้เนี่ยมี 3 อันนะคะ เขาบอก three นะคะ t 3 three kites ว่าว 3 อันอยู่ตรงไหนของโต๊ะคะ table ก็คืออยู่บนใช่ไหมอยู่บนโต๊ะ ฉะนั้นใช้ on o n ต่อไปข้อ 4 Two cats are จุดจุด the basket แมว 2 ตัวนะคะ อยู่ตรงไหนในตะกร้านะคะ basket คือตะกร้า อยู่ก็คือ in ใช่ไหมคะ อยู่ข้างในตะกร้า I N ต่อมาข้อ 5 เขาบอกว่า Four chairs are จุด the kitchen เก้าอี้ four ก็คือ 4 ตัว เก้าอี้ 4 ตัวมันยังไงคะ ในห้องครัวอยู่ในนะคะ เหมือนตู้เย็นก็คืออยู่ในห้องครัว เก้าอี้ 4 ตัวก็คืออยู่ในห้องครัว ฉะนั้นใช้ in ต่อมาอันนี้นะคะ เขาบอกว่าเรียงประโยคให้ถูกต้อง แต่ไม่ต้องวาดภาพลงในสมุดนะคะ ให้เขียนเป็นเรียงประโยคอย่างเดียวนักเรียนมาดูข้อ 1 นะคะ มันต้องเอาตัว พิมพ์ใหญ่ขึ้นหน้านะคะ A clock is a clock is on the table. A clock is on the table. ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 นะคะเอาตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นหน้าก่อนนะคะ ก็คือ six six cows are under the tree. ต่อมาข้อ 3 พิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อน A rabbit is in the box. ข้อ 4 นะคะ Two dogs are under the chair. ต่อมาข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 เอา A ขึ้นก่อน A cat Is on the เดี๋ยวคุณมาต่อข้างล่างนะ television ต่อมาข้อ 6 four boys are in the car เดี๋ยวครูจะแปลให้ทีละข้อนะคะข้อแรก A clock is on the table ก็คือ นาฬิกานะคะ อยู่บนโต๊ะนะคะ ต่อมาข้อ 2 Six cows are under the tree เขาบอกว่าวัว 6 ตัวนะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ ต่อไปข้อ 3 A rabbit is in the box กระต่าย 1 ตัวนะคะ อยู่ในกล่อง ต่อมาข้อ 4 Two dogs are under the chair เขาบอกว่าหมา 2 ตัวอยู่ใต้เก้าอี้ ต่อมาข้อ 5 A cat is on the television ก็คือแมว 1 ตัวเนี่ย อยู่ บนทีวีก็คือโทรทัศน์นะคะ ต่อมา Four boys are in the car เด็กผู้ชาย 4 คนนะคะ อยู่ในรถนะคะ สำหรับ บทนี้คลิปนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะมีไม่กี่หน้าแต่เนื้อหาก็จะเริ่มยากนิดนึง เนื้อหาแบบฝึกหัดก็จะยาวนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูไปก่อนนะ บ๊ายบาย